ครั้งแรกของแม่อรพรรณที่จังหวัดสมุทรปราการ ชาวปากน้ำสมุทรปราการเตรียมตัวไว้เลย แม่อรพรรณกำลังจะไปเยือน
บอกเลยว่า
งานครั้งนี้ไม่หมูนะจ๊ะ เป็นครั้งแรกของแม่อรพรรณที่ไปออกบูธที่งานเจดีย์ปากน้ำและเป็นเสียงล่ำลือกันหนาหูว่างานนี้โหดสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนเยอะ คนเยอะนี่เราดีใจเราชอบ แล้วก็ความลำบากของการทำงาน การขนของใด ๆ ก็แล้วแต่ แล้วมันยังมีอะไรอยู่ไหม งานยังชนกับงานวัดไร่ขิงอยู่ ซึ่งวัดไร่ขิงยังไม่จบงานงานปากน้ำเปิดแล้ว เราไม่เคยออกงานชนกันแบบนี้ เพราะเราไม่ใช่มืออาชีพในการแบบออกงาน ซึ่งมันท้าทายสำหรับอีฟมากหัวจะปวด พออีฟก็ยังคิดอยู่ว่าฉันจะต้องเตรียมลูกน้องยังไงดีเนี่ย เพราะว่าลูกน้องยังอยู่ที่วัดไร่ขิงอยู่เลย แล้วฉันจะแบ่งคนไปยังไง
เหนื่อยกันทุกคนค่ะวันนี้ สุด
เรียกได้ว่างานนี้ท้าทายสำหรับแม่อรพรรณมาก และก็ไม่รู้ว่าชาวสมุทรปราการจะรู้จักแม่อรพรรณมากน้อยขนาดไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าสมุทรปราการเนี่ยจะชอบกินหอยจ้อปูห่อหมกปูหรือเปล่า แล้วอุปสรรคต่างๆ ที่เราจะต้องเจอเนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็ฝากช่วยให้กำลังใจแล้วฝากติดตามร้านแม่อรพรรณในงานเจดีย์ปากน้ำที่สมุทรปราการด้วยนะคะ แต่เราไม่ได้เอาไปแค่ห่อหมกปูเท่านั้นเรายังเอาห่อหมกปลาเริ่มต้นเพียงแค่ 35 เท่านั้นห่อหมกกุ้งห่อหมกหมึกไปกันแบบจัดเต็มเลยทีเดียว มาเป็นกำลังใจให้แม่อรพรรณกันเยอะๆนะ งานมีวันที่ 12 จนถึง 23 ตุลาคม แต่เขาว่ากันว่าวันที่ 11 เป็นวันลองไฟ แต่อย่าเพิ่งมาเลย 11 เพราะว่าแม่อรพรรณยังตั้งไม่เสร็จหรอก แต่ถ้าให้พร้อมเลย 12 ค่ะ มากันเยอะๆนะ เจอกัน